ไปเจอมาเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็เท้าความก่อนนะครับ
อืม
ว่าศูนย์เนี้ยจะเป็น ตึกกับวัดนะครับแล้วก็มันเป็นศูนย์ที่แบบรักษาผู้ป่วยแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
คือตัวโอเนี่ยเรียนเป็นนักศึกษากศนครับแล้วพอดีช่วงใกล้ๆจะจบโอต้องทำรายงานเหมือนกับ
อืม
คล้ายๆมหาลัยคือวิทยานิพนธ์นะครับ
อืม
แล้วอาจารย์เขาก็บอกว่าให้โอไปทำรายงานมาเพื่อจะให้จบ โอตัดสินใจว่าจะทำรายงานเรื่องอะไรดีก็เลยโอเคเราทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยดีกว่า
อืม ครับ
ทีนี้ก็ตัดสินใจเดินทางไปกับเพื่อนที่ ภาคใต้แต่อยู่ในจังหวัดหนึ่ง
อืม
ไปกัน3 คนนะครับรวมมาโอด้วย
อืม ครับ
แต่กว่าเราจะไปเราต้องไปทำเรื่องกับทางที่นั่นประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะมีแบบได้รับการอนุมัตินะครับว่าผ่าน
อืม ครับ
พอวันถึงวันนั้นไปพอไปถึงวันนั้นปุ๊บ คือมันเป็นสถานที่แบบ น่ากลัวครับพี่มันอยู่ข้างวัดเลย
อืม อืม
แล้วก็ คนดูแลก็มีอยู่แค่คนเดียว
อืม
ยามก็อยู่แค่คนหนึ่งเป็น2
ครับ
คนกับหลวงพี่
อืม
องค์หนึ่ง
อืม
ทีนี้เสร็จแล้วก็คุยกันติดต่อก็คุยกันแล้วก็ เขาก็เลยบอกว่าจะมาเป็นอาสาสมัครดูแลผู้ป่วยที่นี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้เลยบอกใช่ครับก็มากัน3 คน
อืม
ทีนี้แล้วก็เขาก็สอนงานพอสอนงานเสร็จเขาก็บอกว่า จะมีเวรให้อยู่กันคนละคืนสลับกันไป
อืม ครับ
จนครบ1 เดือนที่โอบอกว่าโอจะอยู่1 ถึง 1 เดือน
อืม
ก็อยู่กันไปเรื่อยๆประมาณเท่าที่จำได้ประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับจนมาเข้าอาทิตย์สุดท้ายมันเป็นเวรของโอแล้ว
อืม ครับ
ทีนี้ โอก็ประมาณ5 โมงเย็นเนี้ยเขาก็เพื่อนๆมากลับกันหมดทุกคนกลับกันหมดก็เหลือโอกับพี่ยาม
อืม
โอจะอยู่ฝ่ายห้องยาครับ
อืม
แล้วห้องยานี่มันจะอยู่ติดกับ ตึกคนไข้ที่เป็นอาการหนักๆถึงขั้นจะเสียชีวิต
ครับ อืม
ส่วนตึกชายหญิงที่อยู่บน อีกฝั่งหนึ่งจะแบบไม่เกี่ยวกันจะเป็นอยู่ห่างกัน200 เมตรนะครับคือเขาจะไม่มายุ่งเพราะเขาแข็งแรงนะครับ
อืม อืม
นี้เสร็จแล้วโอก็เฝ้า ประมาณสักทุ่มหนึ่งโอจะได้ยินเสียงโอดครวญของคนไข้แต่ละคนนะครับเท่าที่จำได้ว่าคนไข้ประมาณสัก 7-8 คนนะครับพี่ ทีนี้ โอไปสะดุดตรงที่ผู้หญิงคนสุดท้ายที่อยู่เตียงสุดท้ายครับพี่
ครับ
เขาร้องตลอดเลยอะแต่
อืม
ผมไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรนะ
อืม
หมาหอนเลยครับพี่คนลุก
อืมอืม
ทีนี้เสร็จแล้ว เขาก็ร้องโอดครวญเหมือนกับเขาหิวน้ำอะครับ โอก็เดินเข้าไปหาเขา โอเขาบอกเขาอยากกินน้ำโอก็เลย
ครับ
เทน้ำให้เขากิน แต่พอดีมีคนไข้ข้างๆเตียงเขาบอกว่า หนูไม่ต้องเทหรอก เทไปมันก็กินไม่ได้ก็อ้วกออกมา
อืม อืม
เสียเวลาแล้วคนไข้มันก็นอนนอนต่อไป โอ้ไม่สนใจโอ้เทเขากิน
อืม
พอเขากินเขาก็อ้วกออกมาอย่างที่เขาพูดจริงๆอะพี่
ครับอืม
เหมือนกับร่างกายเขาไม่รับแล้ว
อืม
โอ้เลยแบบเห็นหน้าไม่ดีโอ้เลยเช็ดตัวให้เขา แต่ว่าตามตัวเขามีตุ่มหนองเต็มเลยนะครับพี่
ครับ อืม
ทีนี้เราก็แบบ น้ำตาเราก็คลอเพราะสงสารน้องไง
อืม
เสร็จแล้วโอ้เลยกลับไปอยู่ที่เดิม แล้วโอ้ก็เผลอหลับไป จนตอนเช้าเนี่ย มีพระกับเจ้าหน้าที่มาหาศพผู้หญิงคนนี้ออกจาก
ครับ
ศูนย์นี้ไป
อืม
ทราบทีหลังว่าเป็นผู้หญิงคนนี้แหละที่เมื่อคืนนั่นแหละ เรื่องนี้ก็จบไปนะครับ
ครับ
พอเข้าวันที่สองเพื่อนผู้หญิงคนเพื่อนของโอเนี่ยแหละจู่ๆมาบอกว่าเฮ้ยโอมึงเฝ้าคืนนี้คืนนึงนะเฝ้าให้กูก่อนนะ
อืม ครับ
ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมอืม
ที่นั้น เฝ้าให้กูก่อนนะ
ครับ
โอบอกทำไมอ่ะน่ะมึงเฝ้าให้กูก่อนกูไม่สบายโอ้ตังหงิดตังหงิดทำไมวะ โอ้ว่าได้พอเข้าคืนที่สองโอก็เฝ้าตามปกติอย่างที่โอบอกไปเมื่อกี้นะครับ
อืม
ทีนี้พอประมาณสัก2 ทุ่มโอรู้สึกว่าโอร้อนโอจะไปอาบน้ำอย่างเงี้ย ห้องน้ำมันจะอยู่กับห้องน้ำนี่มันจะมีอยู่สองห้อง ห้องหนึ่งปิดตายแล้ว
อืม
แต่เขาไม่บอกว่ามีอะไร
ครับ
ห้องสองใช้ได้
อืม
แล้วไฟเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับพี่มันเป็นไฟมันไม่ใช้เทียนอะ
อืม
แล้วทีนี้ ตรงข้ามของห้องน้ำมันจะเป็นเตียงนอนของผู้หญิงคนนั้นที่เสียชีวิตไป
ครับ อืมอืม
ผมก็อาบน้ำไปเรื่อยๆ จู่ๆมาสะดุดตรงเสียงผู้หญิงคนนั้นนะครับพี่
อืม
มันแลบเข้ามาหูเราอะว่า พี่ หนูหิวน้ำ
อืม
โอ้ก็ ขนลุกกับพี่ขนาดเล่ายังขนลุกเลยน้ำตาจะไหลอยู่เนี่ยพี่
อืมอืม ครับ โอ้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 
หิวน้ำโอ้แบบเฮ้ยใครวะ โอ้เลยตะโกนบอกว่ารอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกไปนะ เดี๋ยวออกไปโอ้ไม่คิดว่าไม่ใช่ผู้หญิงนั้นแหละโอ้คิดว่าคนไข้คนอื่น
อืม ครับ
เดี๋ยวออกไปรอแป๊บนึงอาบน้ำอยู่
อืม
สักพัก สิ้นเสียงนั้นปุ๊บทีนี้ก็มาเสียงกับเสียงห้องน้ำข้างๆอีกกับพี่
ครับไอ้ที่จะเป็นปิดห้องปิดตาย
ใช่เป็นเสียงของผู้ชา
ห้องหนึ่งอืมอืมอืม
ยเสียงไอแบบ <coughs> อย่างเงี้ย
อืม
โอ้เฮ้ยอะไรกันวะข่าวนี้
ครับ
แล้วที่น้ำในห้องน้ำก็ไม่ไหลอีก
อืม
แล้วก็ตัดสินใจ จะออกไปดีนะเราก็เลยใส่เสื้อผ้าแล้วผู้หญิงเราจะออกไปเนี่ยสักพักมีเสียงแรปเข้ามาอีกแล้วนะพี่เป็นเสียงผู้หญิงนั้นบอกว่า
ครับ
พี่ ออกมาได้แล้วไม่มีใครอยู่หรอก
โอ้ยขนลุก
ผมก็แบบ
อืม
ตายแล้วเฮ้ยเสียงไม่มีใครอยู่คืออะไรเราเลยแบบตัดสินใจใส่เสื้อผ้าเปิดประตูออกไป
อืม ครับ
ที่แล้วจังหวะ พอเปิดไปเหมือนในหนังอะพี่เปิดไปก็คือเจอเลยอะ
อืม เจอไง
เพราะเตียงของเขากับห้องน้ำนี่ห่างกันแค่2 ก้าว
อ่าฮะ
เขานั่งหันหลังอยู่
อุ้ย
นั่งหันหลังอยู่ก้มหน้าอยู่อะพี่
เหรอ
แล้วเขาก็ร้องไห้ สภาพท่าทางเขากอดตัวเขาเองนะ
ครับ
แล้วเขาก็ร้องไห้แบบหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วโอ๋แบบแทบวิ่งไม่ออกอะพี่โอ๋ร้องแล้วโอ๋ร้องออกมาแล้วโอ๋วิ่งไม่ออกแล้ว
อืม อืม
ทีนี้ เราได้สติอีกทีแล้วก็เราวิ่งเลย
ครับ
วิ่งไปแล้วนี่โอ๋ไปลื่นล้มกับพื้นเพราะมันเป็นพื้นกระเบื้องอะพี่ไปลื่นล้มกับน้ำ
ว่า อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
แล้ว มันก็มีการบาดเจ็บโอ๋พอตื่นมาอีกทีก็คือตอนเช้าตื่นมาน็อกคือหัว
เหรอ
โอ๋แตกอะครับ
คือ
ต้องเย็บ
น็อกไปเลยคือหัวฟาดกับพื้น
ใช่ครับแต่ตอนนั้นคือไม่รู้แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาคือว่าที่หัวหน้าพยาบาลก็
เนาะ อืม ครับ
มาทำแผลให้เองเนี่ย
อืม
โอ้เลยเล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าเขาก็เจอ
อ๋อ อ้าว
เหมือนกันที่หัวหน้าพยาบาลคือหัวหน้าที่เฝ้าที่นี่นะครับก็เจออะไรอย่างเงี้ย
ครับ เจอยังไง
แล้ว เจอคือแบบ เจอตอนก่อนวันที่โอจะมาเฝ้าคืนที่สองอะเจอตอนประมาณ 4-5 โมงแบบเหมือนกับเจอเขาพักเขาเดินผ่านหลังตึกอะ
อืม ครับ
อ่าฮะ แล้ว
อืม
ที่โอจะเฉลยว่าเพื่อนโอที่ให้โอมาเฝ้าแทนคืนวันที่สองอะ
อืม ครับอืม
เขาเจอลูกของเด็กเขาเจอลูกของพี่ผู้หญิงคนเนี้ยคนที่เสียไปเนี่ย มันนั่งข้างๆเตียง พี่เข้าใจไหมครับ
อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออคือเพื่อนของหนูเนี่ยคือเจอลูกหรือว่าเจอคุณพี่เขา
เจอลูกแต่เจอก่อนที่ผู้หญิงจะตาย
เหรอ
ใช่ครับเหมือนกับเขามารับแม่เขาไปอ่ะ
อืม
แล้วเพื่อนผมเขาไม่ยอมบอกไง
ครับ
นั่นแหละแล้วพอเสร็จแล้วมาให้ผมมาเฝ้าแล้วผมก็ต้องมาโดนเอง
โอ้โห
แล้วห้องน้ำขางๆเหมือนกันห้องน้ำข้างๆนั่นก็คือว่า
เดี๋ยวอืมอืม้อืม อืมอืม ครับ
คนแก่เขาเป็นคนไข้นั่นแหละพี่แต่เขาตกห้องน้ำตายอะไรเงี้ย
เหรอฮะ
ครับเขาเลยปิดตายน
อืมอืม ก็เลี่ยปิดห้องน้ำนั้นไม่ได้ใครใช้
แหละครับ ไม่ใครใช้ครับ
เหรอฮะ
ครับนั่นแหละครับพี่
โอ้โหเดี๋ยวเราฟังไปขนลุกฟังไปแบบตื่นเต้นว่าฟังคือผมพยายามนึกภาพตามว่าผมเนี่ยเป็นโอนะครับแล้วก็อยู่ในบรรยากาศอย่างที่โอเล่านี่แหละนะครับมันก็เลยนึกว่าห้องน้ำแบบนี้ห้องหนึ่งปิดตายห้องหนึ่งใช้ได้ความมืดนะครับออกมาจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้พี่ป๋องถามนิดนึงเสียงที่มันแวบเข้ามาเนี่ยจำได้เลยไหมครับว่าเป็นเสียงของคุณพี่คนนั้นที่เขาเสียไปอ่ะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ จำได้เลยครับชื่อสุกัญญาครับ
เหรอฮะ
จำได้แม่นเลยครับ
คือจำชื่อได้แล้วก็เสียงที่พูดเนี่ยที่ได้ยินในห้องน้ำเนี่ยพอได้ยินปั๊บเนี่ยรู้เลยไหมครับว่าเป็นเสียงของพี่เขา
ตอนแรกที่เขาบอกว่าออกมาเถอะ
อืม
ตอนที่เขาบอกให้อยู่นะผมว่าโอ้พูดคำว่าเดี๋ยวออกไปนะรอแป๊บหนึ่งโอ้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเขา
ครับ อืม ครับ
แต่พอก่อนจะออกจากห้องน้ำเขาบอกว่าออกมาเถอะไม่มีใครอยู่นั่นแหละโอ้มั่นใจแล้วเป็นเขาแล้ว
อืม เหรอ
ใช่ครับนั่นแหละมันเสียงเขาเหมือนออกเสียงแบบเย็นๆนะพี่
โอ้ โอ้ อืมเป็นเสียงที่มันแว่วเข้าหูหรือว่ามันลอยมาตามลม
ที่นึกภาพออก ใช่ครับ ลอยมาตามลมครับพี่แล้วเราไม่ได้คิดไปเองนะมันเป็นสิ่ง
เหรอ อืม
ชัดๆเลยครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
ผู้ป่วยแต่ละคนที่นอนเหมือนเขาบอกว่าเขา แบบเขาได้ยินคนไข้คนอื่นที่เสียไปได้ยินหนูบ่อยเสียงโหยหวนมาตามวิญญาณเลยพี่
เหรอ โอ้ โอ้เหมือนกับว่าเขายังไม่อยากไปใช่ไหม
ใช่แล้วผมก็รู้สึกผิดแบบที่ก่อนเขาตายเขาผมไม่ดูแลเขามากอะ
เออ ครับ อืม
แค่แบบเช็ดตัวเสร็จผมก็ไปนอนแล้วเผลอหลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โอ้โอ้แต่อย่าไปคิดมากนะโอนะคือจริงๆแล้วพี่ป๋องอยากจะบอกว่าคนที่เป็นอาสาสมัครที่มาดูแลผู้ป่วยนี่นะครับเป็นคนที่เสียสละมากๆเลยนะ คือเราก็คงทำหน้าที่เราเต็มที่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่
โอ้
ครับพี่ครับ
นะครับแค่เด็กๆเนี่ยนะครับไปเป็นอาสาสมัครที่ศูนย์แบบเนี้ยโอ้แค่นี้น้ำใจมันก็ยิ่งใหญ่มากๆแล้วอะครับ
อ่าฮะแล้ว
โอ้
โอ้อยากจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยศูนย์เนี่ยมัน
อืม ครับ
คนที่เฝ้าเป็นหัวหน้าเนี่ยคือ หัวหน้านี่ยังอยู่แต่ว่าหลวงพี่แกเสียไปแล้ว
เหรอฮะ
แล้วก็แบบ งบประมาณที่ศูนย์เนี่ยแบบมันน้อยมันเหมือนกับว่า
อืม ครับ
เขาก็เหมือนกับจะปิดแล้วครับแต่เขายังสงสารคนไข้ที่เพราะทุกวันนี้โอ้ยังติดต่ออยู่อะครับ
อืมอืม เหรอโอ้ถ้างั้นเนี่ยโอ้ลองทำเรื่องมาสิครับว่าถ้าจะมีการช่วยเหลือดูแลอะไรกันได้ยังไงบ้างในส่วนของ สตุ้งสตางค์หรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรแบบเนี้ยเผื่อว่าเราจะรวบรวมเงินได้สักก้อนหนึ่งแล้วก็มันอาจจะไม่ได้เยอะนะโอ้นะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ช่วยกันไงครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ต้องโอ้ก็ต้องลองโทรไปติดต่อกับพี่เราก่อนแล้วค่อย
อืมอืม ครับ
ให้ที่อยู่อะครับพี่
อืมอืมลองดูลองดู
ดีกว่านะครับ
โอ้ลองดูนะ
เพราะว่าโอเคยบอกแล้วว่าทำไมไม่ติดต่อกับที่นายอำเภอที่นั่นแกบอกว่าเคยไปแล้วแต่เรื่องมันยังไม่เห็นมาสักทีนึงอะไรเงี้ยครับ
ครับ เหรอ โอ้โอ้โอ้เพราะว่าอย่างพี่ป๋องกับแฟนรายการที่นี่นะที่โอที่กรุงเทพเนี่ยโอเราก็กำลังจะไปทำบุญกันที่วัดพระบาทน้ำพุอะครับในวันที่ 1 พฤษภาคมอันนี้ก็เป็นอีกศูนย์หนึ่งว่าฟังครับอยู่ที่จังหวัดหนึ่งซึ่งถ้ายังไงก็ลองทำเรื่องหรือไม่ก็ลองส่งเรื่องราวมานะครับเผื่อเราจะช่วยอะไรกันได้ยังไงนะครับโอ
ครับ ครับ อ๋อครับพี่ครับ
โอ้ลองดูก็แล้วกันนะโอ้พี่ย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับตอนที่บอกว่าเปิดประตูห้องน้ำมาเนี่ยเห็นจริงๆใช่ไหมครับ
ครับ เห็นแบบ เขาขยับเห็นแบบที่นึกภาพตอนที่
อืม
นอนอยู่ในห้องนอนแล้วเป็นมุมมืดเลยครับ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วเป็นร่างคนที่แบบขยับไปขยับมาอยู่อะ
ครับ อ่า
แล้วมันเป็นเงาเลยนะพี่เงาตัวคนเลยพี่เขานั่งขดอยู่อะพี่แต่เขาไม่หันหน้ามามองเขาไม่หันหน้ามามองผมนะ
ครับ อืม ลอง อืมอืม
เขาแค่บอกว่าเขาหิวน้ำ
ครับ
เขาบอกเขาเจ็บ ครับพี่ครับเขาเจ็บปวดไปหมดเลยครับพี่
อืม ครับ อ๋ออ๋อคือเราเห็นนั้นเราก็เหมือนกับเราก็วิ่งออกมาแล้วก็มันลื่นล้ม
ใช่ครับตอนแรกโอ้วิ่งออก
แล้วก็สลบ
อ่าฮะ
สลบไปเลย
มัน สลบไปเลยหัวน็อกคืนเลยครับ
เหรอฮะโอ้โอ้
ครับ
หลังจากนั้นนี่ได้ทำบุญให้พี่เขาไหมครับ
ได้ครับก็คือทำสังฆทานแบบซื้อเป็นถังสังฆทานเลยครับ
อืม เหรอฮะ
ครับ
เออเออเอาเอานะลองดูนะโอนะแล้วยังไงก็ถ้ายังไงติดต่อกับพี่ป๋องทางมือถือเลยไม่ได้ยังไงไม่เป็นไรนะครับก็ส่งมาทางเมลก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ป๋องอยากจะบอกว่าพวกเราเนี่ยเปิดดูเมลทุกวันอยู่แล้วส่งมาที่ shockfm@hotmail.com ก็ได้ครับ
ครับ ได้ครับพี่ ครับแต่ว่า พี่ป๋องครับแต่ว่าโอไม่รับปากนะครับว่าโอไม่รับปากนะครับโอต้องลองไปโทรไปถามพี่ก่อน
ลองดูลองดู ได้ครับลองดู
ถ้าเกิดพี่เขายังอยู่ก็
อืม
โอจะติดต่อกลับมานะครับ
ได้ครับโอนะลองดูก็แล้วกันขอบคุณมากครับโอนะครับสวัสดีครับนะ
ได้ครับ ครับ ครับสวัสดีครับพี่ป๋อง